กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาชมช่องน้องอาเนยเนาะ วันนี้ก็มีช่างใหญ่เพิ่นมานะพี่น้อง
ตรวจงาน ตรวจงาน
มาตรวจงานพี่น้อง โฟร์แมนใหญ่
โฟร์แมน
โฟร์แมนเพิ่นมาเนาะ มาเบิ่งงาน เพิ่นว่ามันบ่ไปบ่มา โฟร์แมนเพิ่นมาเองเนาะ เพิ่นมาตรวจนี่ เพิ่นว่าแนวใด
เข้ามาก่อนจัง
คือช้าแต่เพิ่นว่า โฟร์แมนเพิ่นมาลงงาน ลงมือเองมัน เพราะงานมันบ่เดินนี่แหละเพิ่นว่า เฮ็ดหยังกันอยู่เพิ่นว่า ห่วยว่ะ ต้องหัวหน้ามาเองมัน เพิ่นมาเบิ่งการวางขี้งัว วางข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาขีดเองเลยมัน ลงมือเอง ช่างใหญ่เพิ่นมาจากห้วยม่วงเฮาพุ้นเลยเนาะ <laughs> มาเบิ่งงานมันเนาะ ช่างใหญ่เพิ่นก็งานหลายพี่น้องเอ้ย
ได้ตัดขางมันก่อน ตัดปุ๊บ
เพิ่นเอาทุกอย่างช่างใหญ่เพิ่นนี่ แล้วบ่ค่อยมีเวลามาเบิ่งนำ ไปงานอยู่เรื่อยเนาะ นี่เพิ่นตัด ตัดหมูตัดหยังอะ ช่างใหญ่ วิธีเพิ่นเฮ็ดเนาะ เพิ่นมาบอก เพิ่นมาบอกวิธีตัดเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ไปน่ะ เพิ่นบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดนำเบิดมื้อดอก มาเบิ่งงานเฉยๆเนาะ ช่างใหญ่ เพิ่นแวะมาเบิ่งงานมันคือบ่เดินเพิ่นว่า เพิ่นเลยลงมือเองเลยเพิ่น
คือบ่เอากบซอกบหยัง เอาแบบนี้เลย
เอา ได้เลยเพิ่นสั่ง เพิ่นแวะมาเบิ่งงาน เพิ่นลงมือเองมัน วิธีเพิ่นเฮ็ดนะพี่น้อง ช่างใหญ่เพิ่นเฮ็ดบ่ยาก จับใส่จับใส่แล้วเพิ่นเฮ็ด เพิ่นคำนวณแป๊บเดียวบ่ยากเพิ่นเฮ็ด
เอาอีกที่ปากหนึ่งนะ นี่แหละ เอาแบบเดียวกันนี่ ไปวัดเอาโลด
ส่ำกันนะ เอาส่ำกัน
เออ แต่มันแบบเดียวกัน ป้านะ
วิธีเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้อง
ปากมันไปขีดไม้เนี่ยก็ไปโลด จ้าโลด
เพิ่นเบิ่ง มาเบิ่งงานเพิ่นบ่ผ่านเพิ่นว่า ต้องเฮ็ดเองก่อน เฮ็ดแบบให้ก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้เพิ่นว่า คันบ่เฮ็ดแบบมันบ่ผ่านเพิ่น
อ้าว ตัวเลย เอาตัวนี้ไปขีด
เอาไปแทกเบิ่งก่อน มันได้บ่ ไปใส่เบิ่งก่อน
ช่างใหญ่เพิ่นว่า
ร้อน มีแต่ใจ
นั่น
ฮะ
ได้
งามโพด เอาเข้าจู้ดู
โอ้
มึงบ่ไปหาซื้อตะปูคอนกรีตมา
เออ สิไปเอาดอก
ได้แล้ว ได้แล้ว
ฮะ
เพิ่นแทบเลยนะพี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว ได้แล้วก็นำเลยแล้ว
ว้าย นำก็เอาลงมาตอกหลุมที่แล้วก่อนตัวหนึ่ง
โอ้ เพิ่นเฮ็ดเลยพี่น้อง
ตอกจอตะปูเมี่ยนก็ตีตัวนี้ให้มันแน่นก่อนนะวะ
ตีใส่ปูนนี่บ่เนาะ
มาตีใส่กับอันนี้เด้ นี่คือนี่ ยิงเข้าไปอีกตัวหนึ่ง
เอาลงมาแทก ช่างใหญ่เพิ่นเฮ็ดต่อแบบมันพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดแบบนี้สงสัยสิบ่แล้ววันนี้
บ่ได้เอาดูกตัวนี้ออก
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเลย ป้าลุงเอ้ย
บ่ได้เอาดูกตัวนี้ออกบ่
ผ่าออกก็ได้ครับ มันบ่เจ็บ
ว่ามันบ่เจ็บอยู่แล้ว มันก็เครื่องเดินแล้ว มันกลางๆ มัน
ตัวไหน
นี่
ดูกอันในขอบยิงในแผ่นเรียบนะ เอาออกบ่
เฮาก็ยิงออกเส้นคือเลยบัดนี้ ยิงเขาเลยดอก
ช่างใหญ่เพิ่น เขาบ่มาเบิ่งนั่นบ่แล้วมัน จับไปจับมานี่พี่น้องเอ้ย เลยโทรให้เพิ่นมาเบิ่งให้นี่ เขาเลยบ่ไปบ่มาเลย เพิ่นจบมาจากไทยเลยพี่น้อง
เอาตัวนี้ออก
บ่ธรรมดาเลย เพิ่นไปเฮียนมา 4-5 ปีพุ้นเลย ช่างใหญ่เพิ่นนี่ เพิ่นจบมาจากไทย เพิ่นเฮ็ดได้ทุกอย่างช่างใหญ่นี่ เพิ่นจบมาจากไทย กระเบื้องเพิ่นก็ปูได้ ออกแบบหยังได้เบิดนะ
วางหมดเลย
โอ้โห วิธีเพิ่นเฮ็ดง่ายๆ เนาะพี่น้อง ของเพิ่นเป็นช่างเนาะ เพิ่นเป็นแล้วเนาะพี่น้อง มาเบิ่งแป๊บเดียวเนาะ บ่ได้ยาก ช่างใหญ่เพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เพิ่นตัด
เจ้าน่ะ แจ๊ดๆ โลด เอาตัวนั้นน่ะมา เอาสว่านมาเจาะรู มันมีบ่ จอยดอกน้อยๆ นะ
ดอกน้อยบ่มี
ดอกน้อยมันก็บ่มา
ช่างใหญ่เพิ่นมาออกแบบให้เนาะ ช่างใหญ่ออกแบบ ดึงไปดึงมาอย่างนี้พี่น้องเอ้ย บ่แล้วง่ายดอก เพิ่นจบมาจากกรุงเทพฯ เพิ่นว่า บ่ธรรมดาพี่น้อง เพิ่นไปเฮียนมา 4-5 ปีพุ้น เหล็กก็ได้ ไม้ก็ได้ เพิ่นน่ะ ได้เบิด เชื่อมเหล็กก็ได้ โครงหลังคาเหล็ก ที่เพิ่นเฮ็ด เบิ่งพี่น้อง ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เหยียบเหยียบเหยียบ
ปูกระเบื้องปูเพดานเพิ่นได้เบิดพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดได้ทุกอย่างนะ <laughs> บ่ธรรมดาพี่น้อง
เหยียบให้เพิ่นนะน้อยมาจอด
ช่าง
เอาดอกน้อยนั้นมาชี้รูมัน ล้อมเขาแล้วก็ตอก
โดย สิไปหาดอกน้อยเลยพี่น้องเอ้ยมาเจาะเขาอีกเพิ่นว่าช่างเพิ่นแนะนำเนาะ พอเนยก็เฮ็ดบ่เป็นดอกเพิ่นบอก แบบให้เนาะ แต่ก็เฮ็ดไปตามเพิ่นบอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกวิธีเฮ็ดเนาะ เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่น เพิ่นไปเรียนมา 5 ปีกระเบื้องเพิ่นก็ปูได้ โครงเหล็กเพิ่นก็เฮ็ดเป็น เป็นเบิดนะเพิ่น ได้ทุกอย่าง
เอา เดี๋ยว ตีอัดเลย
มีแต่เจาะฮูซะก่อน
เจาะใส่สองดอก
ยิงเขาก็ คือมัน แล้วใช้เขาลงมาตอกตัวนี้ก่อน แล้วก็ยิงใส่กับคือเนี่ย
ช่างใหญ่เพิ่นมาแนะนำป้าลุงเอ้ย
แน่นอน
เขาละบ่แล้วดอกมันนี่ ดึงขึ้นดึงลงหั่นแหละ
ลองเลยซะบ่ ตีเขาเลยบ่นี่
ตีโลด ตีโลด เอา ดอกสวรรค์มาเจาะในต้อย
มาเบิ่งทางนี้เนาะพี่น้อง พ่อน้องบิวเนาะ เพิ่นก็ขึ้นหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ไวขนาดได้เพิ่น
ก่อปูนมื้อเช้านี่ใส่ตัวนั้นมันเหลือก็เลยเอามาก่อตัวนี้เสริมอยู่พี่น้อง โดย เพราะว่าตามแบบก็ในใจอยากใส่เหล็ก อยากเทคานถักหัวมันก็ไว้เพื่อว่าให้มันแข็ง
โดย
ให้มันแข็งให้มันแน่นไว้
โตนิดหน่อยเนาะ นั่น
มาเบิ่งช่างใหญ่ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ก่อขึ้นพี่น้องเอ้ย ทางนั้นมันเพิ่นว่าเต็มแล้วเพิ่นว่า มีแต่รอเทคานเนาะ
นั่นแหละ รอเทคานถักหัววงกบไว้ให้มันแข็ง
เพิ่นก็ก่อตัวนี้เต็มอีกนี่ เทคานอยู่บ่ตัวนี้
เทอยู่ เอาขึ้นมาประมาณส่ำนี้ ให้มันได้ระดับกันเพื่อว่าเพิ่นจะตั้งบ่อแก้ว ให้บ่อแก้วเฮาให้มันเสมอกันเด้กับหัววงกบ
โดย
ที่ว่าเรียนๆมา มันจะงามพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ตัวต่ำตัวสูงก็บ่ได้จอยบ่เอาเด้พี่น้อง
ก็ต้องเอาคักเนาะ
แม่นแหละ เพิ่นก็มักงาม
มักงามเนาะพี่น้อง
เฮาก็เฮ็ดสุดฝีมืออยู่พี่น้องเอ้ย ตามที่ว่าเพิ่นอยากได้อยู่
เพิ่นก็ฟ้าวเนาะพี่น้อง เพิ่นฟ้าวจะเมือเฮ็ดนาแซง เพิ่นก็เร่งขนาดพี่น้องเอ้ย
แม่นความอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ทางนั้นก็ใจจดใจจ่ออยู่ ก็บ่จักแล้ว จักว่าถามหาว่าคือบ่มาเฮ็ดนาแซง ก็บ่จักแล้วปีนี้ หรือว่า
คือหายไปเลยบ่
ไปคือจะว่าหายเสียม้อยไปเลย บ่ว่าบ่ว่า ยังว่าสิว่าได้ก็บ่ว่า ให้เพิ่นอดใจรอสักหน่อย
อดใจรอเพิ่นว่า
เออ สิเมืออยู่ สิมาเฮ็ดนาแซงอยู่
ยัง พี่น้อง คลิปนี้สมมาพาควรครับ สิได้ลาพาจากพี่น้องไปเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องอาเนยเนี่ยเด้อ สบายดี
สบายดี
ไปนำลุงก่อน